สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำเค้กชิฟฟ่อนรสวานิลาค่ะ เป็นเค้กชิ้นสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปประกอบอาชีพก็ได้นะคะ ตัวเนื้อเค้กเนี่ยนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เริ่มจากนะคะเราจะมาทำตัวบัตเตอร์ครีมกันก่อนค่ะ โดยที่เราจะต้มน้ำเชื่อมนะคะ โดยจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็นมข้นจืดนะคะ นำส่วนผสมสี่อย่างเนี่ยไปตั้งไฟนะคะ เคี่ยวจนกระทั่งเหนียวนะคะ พอตัวน้ำเชื่อมของเราเหนียวข้นได้ที่เราก็เติมวานิลาแล้วก็พักให้เย็นนะคะ หลังจากที่น้ำเชื่อมเย็นแล้วเราก็มาตีเนยขาวกับเนยเนยสดรวมกันนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตีจนกระทั่งตัวเนื้อเนยสดเนี่ยข้นขาวฟูนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆทยอยเติมน้ำเชื่อมที่เย็นตัวลงไปนะคะ แบ่งการใส่ไปสักประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ พอเราตีจนกระทั่งตัวน้ำเชื่อมเนี่ยหมดนะคะ เราก็จะใช้สปีดกลางค่ะ ตีอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ให้เนื้อครีมเนี่ยฟูแล้วก็ข้นพักเอาไว้นะคะต่อมานะคะเราก็จะมาทำตัวชิฟฟ่อนค่ะ โดยที่ผสมไข่แดงนะคะ น้ำมัน นมสด นมข้นจืดค่ะ แล้วก็วานิลานะคะ ผสมส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็พักเอาไว้ก่อน นำแป้งเค้กนะคะ มาร่อนรวมกับผงฟูค่ะ พอเราร่อนแป้งเค้กเสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลทรายนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายป่นก็ได้ หรือจะเป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่ธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไป ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนให้ตัวส่วนผสมเนี่ยกระจายตัวเข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็จะเติมส่วนของไข่แดงลงไปค่ะ ผสมแค่พอเข้ากันนะคะ อย่าผสมนานเดี๋ยวตัวเนื้อเค้กเราจะเหนียวเกินไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตีส่วนของแมลงค่ะ โดยใช้ไข่ขาวนะคะจำนวน หก ฟองนะคะ ตีกับน้ำตาลทรายค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายธรรมดาหรือน้ำตาลทรายป่นก็ได้นะคะ โดยทยอยใส่น้ำตาลทรายเนี่ยไปสักประมาณ สาม ครั้งนะคะ จนกระทั่งหมด ตีจนกระทั่งเมอแรงเนี่ยตั้งยอดกลางนะคะ ค่อนไปทางแข็งสักนิดก็ได้นะคะ หรือว่าแต่อย่าอ่อนไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเค้กเราจะยุบพอเราตีเมอแรงจนได้ที่แล้วนะคะ ก็นำตัวส่วนผสมของเมอแรงที่เราตีได้ค่ะ ผสมลงในไข่แดงนะคะ โดยแบ่งส่วนผสมของเมอแรงเนี่ยแบ่งเป็น สาม ครั้งนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ค่ะ พอเราผสมเข้ากันดีเราก็ใส่ครั้งที่สอง พอในครั้งสุดท้ายนะคะ ให้เราเทส่วนผสมของไข่แดงค่ะ ลงไปในไข่ขาวนะคะ เพื่อเป็นการกวาดส่วนผสมที่นอนก้นในส่วนของไข่แดงค่ะ ให้ได้เข้ากันดีนะคะพอเราผสมเข้ากันดีแล้วให้ใช้ไม้พายยางอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำการกวาดส่วนผสมที่ยังนอนก้นอยู่ทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากัน เพราะว่าป้องกันการเกิดไตในตัวเนื้อชิฟฟ่อนได้นะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่ถาดนะคะ วันนี้ใช้ถาดขนาด สิบเอ็ดคูณสิบห้า เซนนะคะ สูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ นำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีไฟบนไฟล่างนะคะ พอสุกเนี่ยเราก็นำออกมาพักให้เย็น แล้วก็คว่ำตัวเนื้อเค้กออกมาเพื่อรอการใส่ตัวบัตเตอร์ครีมค่ะ พอเราคว่ำเค้กออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลอกกระดาษไขออกมานะคะ ทำการแบ่งตัวเนื้อเค้กเนี่ยออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แล้วเราก็จะทาบัตเตอร์ครีมลงไปนะคะ การทาบัตเตอร์ครีมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ถ้าเราชอบหนามากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะ ทาให้มีความเสมอกันนะคะ พอเราทาเสร็จเราก็ใส่อีกชิ้นหนึ่งที่เราแบ่งครึ่งนะคะ ปิดลงไป แล้วก็ตกแต่งข้างๆค่ะ ตัดส่วนขอบด้านข้างนะคะ ที่เกยกันหรือว่าไม่สวยออกไปนะคะ แล้วก็สามารถตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมตามต้องการได้เลยค่ะ หรือเราจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเล็ก สี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะคะ ตามแต่ตัวกล่องที่เราจะใส่นะคะซึ่งในคลิปวันนี้นะคะ เราจะตัดแบ่งเป็น สิบสอง ชิ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถตัดแบ่งได้เป็น ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้ตามต้องการค่ะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ เราก็จะได้ตัวเนื้อชิฟฟ่อนเนียน แล้วก็นุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เอาไว้ทานกับกาแฟตอนเช้านะคะ หรือจะเป็นขนมจัดเบรกก็ได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ และเพื่อนๆนะคะ สามารถติดตามแล้วก็พูดคุยส่งการบ้านนะคะ ได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ